กระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวเตรียมจัดงานรางวัล Prime Minister's Export Award 2024 รางวัลสูงสุดแห่งความภาคภูมิใจระดับประเทศ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่งออกของไทยภายใต้แนวคิด Forward and Beyond the Power of Perfection ก้าวล้ำสู่สากล สร้างพลังสู่ความสำเร็จ สนับสนุนการใช้ Soft Power เชื่อมโยงธุรกิจการค้าสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน เพิ่มความน่าเชื่อถือการค้าระหว่างประเทศในตลาดสากล พร้อมเปิดรับสมัครผู้ประกอบการเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติ PM Export Award 2024 ต่อยอดความสำเร็จในเวทีการค้าโลก ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 เมษายน 2567
ครับวันนี้มาแถลงข่าวงานโครงการ Prime Minister's Export Award นะครับครั้งที่ 31 นะครับ ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับ ก็เป็นรางวัลที่ มอบให้กับผู้ส่งออกไทยนะครับที่มีความยอดเยี่ยมในการที่จะสร้างแบรนด์ แล้วก็ต่อยอดสินค้าและบริการนะครับของไทยไปสู่ตลาดโลกครับ ครับก็ โครงการนี้ก็มี การคัดเลือกนะครับ ผู้ประกอบการยอดเยี่ยมนะครับในด้านการส่งออกในด้านต่างๆนะครับมีทั้งหมด 7 ด้านนะครับ ทั้งด้าน Best Design Best Exporter Best Brand Best Halal Best OTOP นะครับแล้วก็ Best Service ด้วยสำหรับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจด้านบริการนะครับ ซึ่งก็ ล้วนแต่ต้องมีความยอดเยี่ยมนะครับ ความเป็นเลิศในการส่งออกนะครับในการขยายตลาดในต่างประเทศนะครับสำหรับสินค้าและบริการของไทยครับ ครับ เรื่อง Soft Power ก็เป็นนโยบายสำคัญนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์ก็รับมา ดำเนินการในโครงการต่างๆของเรา รวมทั้งในโครงการ Prime Minister's Export Award ด้วยนะครับ อย่างที่กล่าวไปก็คือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้เขาต้องมีความเป็นเลิศนะครับอยู่แล้วในการที่จะ ขยายตลาดสินค้าบริการของไทยนะครับ ส่วนหนึ่งของ การพิจารณาความเป็นเลิศเนี่ยก็คือเขาได้ใช้อัตลักษณ์หรือความเป็นไทย Thainess หรือ Soft Power ด้านต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย ในการ สานต่อให้สินค้าเขามีความนิยมมากขึ้นในต่างประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เป็นเกณฑ์สำคัญในการให้คะแนนจากคณะกรรมการที่จะตัดสินครับ ก็จะมีความแตกต่างในแง่ที่ว่าเรา
เพิ่มน้ำหนักขึ้นไป
เพิ่มน้ำหนักนะครับในการ
ของหลักเกณฑ์
ที่ ผู้ประกอบการต่างๆให้ เอกลักษณ์ของไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าหรือบริการของเขานะครับ
อืม สะท้อน branding ประเทศ
ก็สะท้อน เรื่อง country branding นะครับหรือการ สร้าง แบรนด์ให้ประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็น soft power ที่สำคัญหนึ่งครับ
ตลาดนำ
ก็ ตลาดนำการผลิตแล้วกันนะเรื่อง ของความต้องการของตลาดโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนความเป็นสินค้าที่คำนึงถึง สิ่งแวดล้อม คำนึงถึงสังคมมากขึ้นนะครับ เราก็มี สาขาหนึ่งที่เราเรียกว่า Best Green and Sustainable Exporter นะครับก็คือผู้ส่งออกไทยที่เป็นเลิศทางด้านการคำนึงถึง สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความยั่งยืนครับ ผู้ประกอบการที่อยากเข้าร่วม โครงการนี้ไม่จำเป็นต้อง มีประสบการณ์หรือเคยเป็นผู้ส่งออกแล้วนะครับหรือมี ขนาดเล็ก เริ่มต้นเป็นสตาร์ทอัพก็ยังได้นะครับ เรา
เปิดโอกาส
อยากที่จะเห็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมมากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ โครงการนี้เนี่ยในการสมัครก็ทุกอย่างก็ทำออนไลน์ด้วยซึ่งก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็มี ผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เป็นไซส์เล็กๆไม่ว่าจะเป็น OTOP หรือว่าเป็น ผู้ที่อาจจะเพิ่งเริ่มส่งออกเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้วหลายหลายบริษัทด้วยกันครับ
ปีนี้ค่ะเราเปิดสำหรับสาขาBest Thai Brand ที่เราพยายามที่อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่มีการสร้างแบรนด์ของตนเองเนี่ยเรียกว่าEmerging Brand นะคะก็อยากเชิญชวนค่ะเป็นโอกาสที่จะให้เรามีผู้ประกอบการรายใหม่ๆหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะขับเคลื่อนภาคการส่งออกของไทยนะคะรวมไปถึงธุรกิจบริการด้วยนะคะเราก็ยังมีสาขาด้านธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับ digital content ที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่สะท้อน ภาพลักษณ์หรืออัตลักษณ์ในเรื่องของการเป็น Soft Power ของไทยด้วยค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแล้วก็คิดว่าอย่างที่speaker หลายๆท่านได้พูดนะคะว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมในรางวัลนี้ก็จะเป็นส่วนในการที่เราได้ทบทวนตัวเองดู checklist ของตัวเองในการที่จะเป็นผู้ส่งออกต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครในระบบออนไลน์ได้เลยนะคะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นพร้อมเลยก็คือ www.pmaward.go.th ค่ะ